Saichon บริการ Gamer รับซื้อขาย ID FIFA ROV และ Narok M และรับเติมเกมของค่าย Garena บวกทันที 10% สนใจติดต่อลิงก์ใต้คลิปครับผม ฟีฟ่า55กึ๋ยมีบริการออนเวลาทำ quest ทำภารกิจประจำวันของ FIFA Online 4 ออนครบ quest ครบ ภารกิจประจำวันครบ ได้รับของทุกชิ้น สนใจติดต่อทางแฟนเพจฟีฟ่า55กึ๋ยได้เลยครับผม ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว FIFA Online 4ทุกผู้ทุกคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟีฟ่า55กึ๋ยเดี๋ยวผมคนบ้าพ่อปวดรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายเก่าเมื่อนี้ผมสิมาหยังเมื่อนี้เฮาสิมาเปิดแพ็กกันครับผมก็จะมีอยู่2แพ็กด้วยกันแพ็กแรกก็จะเป็นแพ็กนี้เลยแพ็กละ 80,000 FC ในนี้ก็สิมีการ์ดนักเตะปี Golden Rookie และก็ปีที่รุ่นตำนานครับผมและอีกแพ็กหนึ่งที่เราจะมาจัดกันก็คือแพ็กนี้แพ็กเกจเริ่มต้น Golden Rookie แพ็กละ 20,000 FC หรือประมาณ200 บาทครับผมโอเค2แพ็กนี้ร่วมกันก็จะประมาณ1,000เงินพอดี แล้วก็จะได้พวก Star Point ต่างๆมาเปิดพร้อม แล้วก็จะแถมพวก Star Point มาอีกเติบหนึ่งท้ายคลิปเฮาก็จะเอา Star Point ไปแลกการ์ด90 บวกปี Golden Rookie มาเปิดอีก1ใบพร้อมกับการตีบวก8ท้ายคลิปครับผมโอเคมาเปิดแพ็กกันก่อนเริ่มต้นกันที่แพ็กถึกๆกันก่อน Golden Rookie เริ่มต้นก็สิได้การมาทั้งเบิดตามที่เห็นเลยครับผมโอเคเปิด Star Point กันก่อนแล้วการในนี้ก็สิแถมเงินมาอีก1ล้านและก็เปิดการ์ดกันครับผมเริ่มต้นที่ใบแรกการ์ดออปี TOTM หรือว่าปีไล่เขียวนั่นเองจัดไปมีอยู่ใบเดียวคอรอใบเดียวสิเป็นจังไดโอ้โหออกมาแบบนี้บอกใครประทับใจปานใดครับผมโคลาลอบ 217,000 ว่าสั้นครับผมตัวแรกก็บ่ค่อยแหกมานปานใดแต่ว่ายังบ่แม่นที่เด็ดของเฮาที่เด็ดของเฮาอยู่กับปี Golden Rookie ครับผมใบที่2ก็หากมาสัดๆ 207,000ครับผมโอเคมาที่เด็ดของเฮาแล้วบัดนี้ Golden Rookie 80 บวก2ชิ้นครับผมจัดไปใบแรกสิแลนบ่เป็นจังใดโอ้โหยางออกมาแบบนี้ได้จังใดมันคือบ่แลนจวดๆออกมาโลดเป็นเยอรมันนี่ RB แล้วก็ ผู้ใดล่ะครับผมบ่รู้จักเลยแม้แต่นิดเดียวใบแรกโอเคไปต่อกันกับใบที่2เทื่อใบที่2เป็นตัวที่รู้จักตัวที่คุณเคยรู้นี่โอ้โห ลูนี่บ่ยางออกมานะเอาแล้วเด้อเยอรมันอีกแล้วแต่รอบนี้เป็น LM ครับผมแต่ก็คือเก่าบ่รู้จักคือกันครับสำหรับโตที่2ล้าน8ครับผมโอเคไปต่อกันกับ83บวกรวมปีขอเป็นปี Golden Rookie ครับโอ้โหที่บีมาเลยบ่ค่อยชอบใจปานใดเลยรอบเนี่ยมาติก 746,000 โอเคยังเหลืออีกใบหนึ่งเทื่อมันหมานครับผมแต่ก็บ่ได้หวังสูงเอียงมากไม่ดอกเพราะมันเป็นแพ็คเริ่มต้นครับจัดไปที่ครับรอบนี้เบอร์4 ผู้ใดวะ M. คีนวะสั่นราคาก็บ่น่ารู้จักปานใด 200,000 เท่านั้นโอเคไปต่อกันกับ85บวกรวมปี TT แล้วก็ Golden Rookie หรือ GR ครับผมจังหวะนี้แลนออกมาแล้วขาน้อยๆแบบนี้เบอร์7เสื้อแขนยาวฝรั่งเศสน่าจะเป็นกีดมั่นครับผมอีหลีจังได85ล้านแจ๋วแหววเลยจังหวะนี้แต่ว่าผมลืมบอกอันนึง2แพ็คที่ผมเปิดในคลิปมื้อนี้ผมอัดไว้ตั้งแต่อาทิตย์ก่อนแล้วเด้อครับผมเพิ่งจะได้เอามาลงคลิปราคานักเตะอาจจะบ่ตรงกับราคาปัจจุบันกะบ่ว่ากันเนาะครับผมแต่ว่าจังหวะนี้สวยงามอารามจิตครับผมกีดมัน85ล้าน4แสนครับผมโอเคไปต่อกับแพ็ค800บาทเนี่ยแพ็คนี้ตอนนี้บ่มีขายแล้วเด้อกะที่ผมบอกไว้ละผมซื้อเปิดตั้งแต่อาทิตย์ก่อนแล้วครับผมเป็นแพ็ค Golden Rookie ลุ้นตำนานครับผมการ์ดทั้งเบิดที่ได้มากก็ตามนี้เลย5ใบคอรอมาเบิ่งกัน800กับ5ใบสิได้อีหยังกลับมาหลายปานใดจัดไปเริ่มต้นที่85บวก TT บวก GR ลุ้นไอคอนขอเป็นไอคอนกับ Golden Rookie จังหวะแรกโอ้โหดำๆมาเลยเสื้อดำแบบนี้เป็นปีที่อีเดอร์สันครับผม 830,000 โอ้โหมันบ่ใช่ได้แบบนี้แพ็คเริ่มต้นเฮาได้กรีดมันเลยเด้แพ็คนี้800เฮาสิบ่ได้รู้นี่อีกจักโตอยู่บ่88บวกบ่เนี่ยไอคอนกับ GR จัดมาโอ้โหเป็นปี GR ครับผมแต่ว่ายางออกมาเบาๆเยอรมันอีกแล้วคือหมานเยอรมันแถมมือนี่อ้าวเป็นผู้ใดล่ะแบสตูเบอร์ว่าซั่นครับผมโอ้แต่ราคาได้เรื่องอยู่ด้วยเนี่ย6,520,000แต่ยังบ่พอใจครับผมกับเงิน800ที่เฮาเสียไปไปต่อกันกับใบต่อไปของแพ็คนี้ปี Golden Rookie เพียวๆเลยครับผมจัดไปมาเบิ่งกันแลนบ่เอ้าโหจังหวะนี้แลนออกมาขาตันๆแบบนี้เป็นจังไดโอ้โหบ่แมนประเทศอังกฤษครับผมเป็นสเปน CM แล้วก็เทียโก้16ล้านเท่านั้นครับผมโถเอ้ยอุตส่าห์แลนออกมาแค่16ล้านนึงครับผมโอ้น่าเสียดายน่าเสียดายอ่ะแต่ก็บ่เป็นหยังครับเฮายังมีกันอีก2ใบสุดท้ายถือว่าเป็นไฮไลท์ของเฮาเลย89บวก TT บวก GR ลุ้นไอคอนเอาละบ่ได้ไอคอนก็เป็นปี GR แลนออกมาละจังหวะนี้ใบแรกเป็นจังใดครับผมจัดมา เอา TT เมื่อประตูอีกแล้วโอ้โหปวดหัวปีเตอร์สมัยเคิลครับผม9,240,000โอ้ยตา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 ยเหลืออยู่ใบสุดท้ายแล้วครับผมมันสิหมานในเฮาบ่เนาะ อ่ะรุ่นกันนักๆครับผมเอาใจซอยผมแน่ใบสุดท้ายกับแพ็ค800ตอนนี้ที่เปิดมาน่าจะยังบ่ได้กำไรครับผมรุ่นกันกับใบนี้ละจังหวะนี้เป็นจังใด โอ้โห เจ็บปวดรวดร้าวเป็นอย่างกับเยอรมันมือนี่เอ้าโตเก่าเลยครับผมแบสสตูเบอร์6,520,000โอ้โห น้ำตาสิไหล แพ็คละ800ไอคอนกับบ่ได้ PGR แลนออกมาก็แค่16ล้านที่เหลือมีแต่โตบ่ได้ความบ่ถึง10ล้านจักโตครับผมแต่ว่าอย่าไปย่านเฮามีที่เด็ดใบสุดท้ายของเฮาอยู่กับการแลก Star Point 200,000 Star Point อยู่กับการ์ดใบนี้เลย90บวกปี Golden Rookie กี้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 จัดไปตัวครับผมอย่าไปล่อซ่าใบนี้ 100% เป็นปี Golden Rookie แลนออกมาครับผมมาลุ้นกันเอาว่าเฮาสิได้โตแพงขนาดใดจัดไปเลยอย่าไปล่อซ่ามาจังหวะนี้แลนออกมาขาตันๆแบบนี้อุ้ยดอเป็นเบอร์10เบลเยียม LM เอ้าผู้ใดอูเอเดนฮาซาครับผม59,700,000โอเคใบนี้มากู้หน้ากู้ตากู้ชื่อเสียงให้ผมได้อยู่ครับผมเกือบแม่นเจ๊งใบสุดท้ายอีเดนฮาซามาซอยยื้อชีวิตใบได้จักหน่อยครับผมโอเครวบรวมเงินกันจักหน่อยแพ็คเริ่มต้นที่เราเปิดไปแพ็คแรกลงทุนไป200บาทได้กลับขึ้นมาถึง90ล้านครับผมและแพ็คที่2ที่เราเปิดไปแพ็คละ800บาทได้กลับขึ้นมาแค่37ล้านเท่านั้นครับผมแล้วกับใบสุดท้ายใบนี้ใส่ Star Point แรกมาเปิดได้เอเดนฮาซา59,700,000ครับผมโอเคเมื่อนี้รวมทั้งเบิดที่เราเปิดไปได้กลับขึ้นมาถึง187ล้านครับผมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานอยู่ครับบ่เจ๊งแล้วก็บ่ได้รวยแต่ก็ถือว่าคุ้มเล็กน้อยแล้วกันครับผมโอเคท้ายคลิปบาเนี่ยไปตีบวกกันจักบาทหนึงกันนะอยู่กับตัวนี้เลยจอร์ดี้อัลบาขึ้นบวก8ราคา650ล้านโอ้สุดยอดอีหลีครับผมเป็น ID ของน้องตังด้วยครับเจ้าของ ID เพิ่นใจดีส่งมาให้ผมขึ้นบวก8แต่ผมก็รู้ว่าน้องเล่ามั่นใจอีหยังในโตผมคือกาส่งมาวุนี่โอเคถ้ามั่นใจปานนั้นผมก็สิบ่เฮ็ดให้ผิดหวังครับโอ้โหแค่วัตถุดิบในการตีบวกก็ฟาดไป60กว่าล้านมาจัดกันเฮาอย่าไปย่านมาเลยบวก8พ่อแม่พี่น้องจอดี้เอาบาสิขึ้นบวก8ให้เป็นบุญตาแก่พ่อแม่พี่น้องเด้อบาแน่โอเคขอจมมนต์จักหน่อยให้กดนี้ให้กดนี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขาติดเด้อคู่ทางกะละมังซ่อนจัดไปครับผมจังหวะนี้สิเป็นจังใจ มาไม่ บ่มาครับผม โอ้โหสวยแล้วน้องเล่าให้ผมคักๆกูขึ้นมาบวก6ครับ โอ้ขาดทุนยับเยินเลยพ่อแม่พี่น้องจากสิได้650ล้านตอนนี้เหลืออยู่50ล้านครับผม แต่ขนาดค่านักเตะโตวัตถุดิบที่เอามาตีบวกยังไม่ได้ขึ้นเลยครับอย่าไปบอกผู้ใดเด้อพ่อแม่พี่น้องผมอยากอายเขาฝีมือในการตีบวกเนี่ยผมขี่ทูดมาตั้งแต่ FIFA Online 3แล้วมันยังตามมาหลอกหลอนผมฮอต FIFA Online 4อีกอยู่อะแต่ก็บ่เป็นหยังดอกถือว่าเป็นความบันเทิงกันละกันครับผมโอเคถ้าใครมีแพ็กส่งมาเปิดหรือจะเป็นการดองหรือจะเป็นการส่งมาตีบวกแบบนี้ก็สามารถส่งมาได้เลยครับผมติดต่อมาทางแฟนเพจเลยครับโอเคเมื่อนี้ก็ต้องจบไปแล้วถ้าใครมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนำเด้อครับผมสุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีมีลาภไปกันเด้อครับผมเจอกันคลิปหน้าจะเป็นจังใดกะรอรับชมรับฟังครับ Saichon บริการ Gamer รับซื้อขาย ID ฟีฟ่า ROV และนาล็อก M และรับเติมเกมของค่าย Garena บวกทันที 10% สนใจติดต่อลิงก์ใต้คลิปครับผม ฟีฟ่า5กึ๋ยมีบริการออนเวลาทำ quest ทำภารกิจประจำวันของ FIFA Online 4 ออนครบ quest ครบภารกิจประจำวันครบได้รับของทุกชิ้นสนใจติดต่อทางแฟนเพจฟีฟ่า5กึ๋ยได้เลยครับผม
So no, I don't want your number, no. I don't wanna give you mine, and no. I don't wanna meet you nowhere, no. I don't want none of your time, and no.